Vios นะครับเหยียบไม่ออกเร่งไม่ขึ้น หัวเทียนเหนียวเหนียวเยิ้มๆแบบนี้ ดูหัวฉีดครับ รอบแรกครับปล่อยแรงดันนะครับไม่มีรั่วไม่มีหยดเดี๋ยวดูฉีดครับ ดูจากน้ำมันแล้วตอนฉีดก็เดี๋ยวเราฉีดทีนี้ ดูจากการฉีดน้ำมันแล้วก็ไม่น่าใช่นะครับจากหัวฉีด กันให้เห็นไปเลยครับว่าไฟมันไม่แลบ เห็นไหมฮะไฟมันออกกระต้อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับ หัวที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะว่าเซรามิกมันแตกออกไปหายไปเลย อ่ะดูระยะห่าง แล้วก็หัวอื่นๆครับอย่างเช่นหัวนี้นะครับดูเขี้ยวห่างมาก หัวนี้เขี้ยวก็ค่อนข้าง เนี่ยครับหัวที่สองนี้ดูเหมือนจะชิดเหมือนก็มีการงอไปหน่อยๆนะครับแล้วก็แตกอ่ะฟันธง อุ้ยเนินครับรู้สึกยังไงบ้างฮะกับแซดแรก
ดีครับดีครับ
หายไหม
หายแล้วครับ
หายนะ เดี๋ยวซ้ายครับกับรถ ก็มีเพื่อนๆที่ใช้ Vios นะครับเดี๋ยวลืมรถเป็นอะไรมาครับ
มัน เร่งไม่ค่อยขึ้นครับแล้วก็ขับไม่ได้เลย
ครับ เขาพูดไงครับไม่ได้เลย
ครับ ขับไม่ได้เลย
วอดไปเลยวบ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 ไปเลยนะฮะเห็นว่าไปเปลี่ยนปั๊มตรงปั๊มติ๊กมาแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับมันเคย ขับระดับไปเลยก็ไปเปลี่ยนปั๊มติ๊กมา
ดับไปเลย โอ้โห ครับก็ตอนนี้
ตอนนี้หายแล้วครับ
ครับผมใช้เวลานานไหม
ไม่นานครับนั่งรอแป๊บเดียว
ครับ โอ้โหแน่นอนนะครับก็มีเพื่อนๆที่มีอาการประมาณนี้นะครับก็ลองดูเป็น guideline นะครับ ก็ที่ให้ดูไปแล้วในคลิปนะครับไปย้อนดูเอาว่ามันเป็นอะไรคันนี้ก็จัดการให้เรียบร้อย สนใจล้างหัวฉีดนะครับเช็คระบบเช็คระยะนะครับก็ร้านหัวฉีด BKK ครับอยู่ในซอยพุทธมณฑลสาย2 21/1 แยก 8 ตอนนี้ไลน์เพื่อนเต็มอยู่ยังกำลังหาวิธีอยู่นะครับก็ใช้โทรมาก่อนแล้วกันครับ 0995597996 ครับสวัสดีครับ